วันนี้นะต้องจะพาท่านผู้ชมมานี่ครับผม อบไข่บอนหูช้างเหลืองสุดไฮโซกันนะครับผม ตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับวันนี้นี่นะครับผมเพื่อนให้มาครับผมไข่หูช้างเหลืองนะครับผม ก็ขนาดเล็กจิ๋วหลิวมากนะครับผมขนาดไข่เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณสัก1เซนนะครับผมแล้วก็แช่น้ำมานะครับผมทีนี้ ผมก็จะ เอาเขาไปอบนะครับผมกับสเฟกนะกับพีชมอสนะครับผมในแก้วนะครับตามไปชมเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าติดตามกันนะครับผมว่าเจ้าไข่หูช้างเหลืองของเราเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้างเดี๋ยวนะจะคอยอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ อยู่กับผมนะต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ นี่เลยครับผมไข่ ช้างด่างเหลืองนะครับผมเพื่อนให้มานะครับโอ้โหสุดยอด ก็ เดี๋ยวน้องต้องก็จะไปจัดการนะครับผมตามชมเลย ซึ่งในวันนี้นะครับผมขนาดเล็กนะครับผมประมาณเซนหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะต้องจะเอาไปอบในพีชมอสนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมนี่คือพีชมอสอัดก้อนนะครับผมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้วครับผมแช่น้ำแล้วนะครับบีบพอหมาดๆนี่ครับผมไข่หูช้างเหลืองนะครับเพื่อนให้มานะครับผมดีใจมากนะครับผม สุดยอด rare item นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อบนะครับผมก็คือแก้วพร้อมฝาปิดนะครับที่ปิดสนิทนะครับไม่มีรูนะครับถ้ามีรูเราก็จะต้องไป ใช้สกอตเทปปิดเขาเอาไว้นะครับผม อันนี้ก็เราก็เป็นแก้วชั้นด้านในนะครับสำหรับเอาวางตัวพีชมอสกับวางไข่นะครับผมลักษณะแบบนี้เราก็ใส่แก้วปุ๊บ แล้วก็ปิดฝาไว้ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าอบนะครับเพื่อความ ชัวร์นะครับผมเราก็ทำความสะอาดด้วยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับ นี่พีชมอสอันนี้ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไข่เนี่ยใส่ลงไปนะครับ นี่ครับเตรียมไว้แล้ว เราก็จะเอาไข่มาใส่นะครับ มาดูไข่ของเรานะครับผมอันนี้นะครับผมส่วนนี้สีขาวเนี่ยจะขึ้นเป็นหน่อนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนของรากเราก็จะให้ส่วนเนี้ยอยู่บนดินแล้วก็ส่วนหน่อสีขาวเนี่ยนะครับ ให้พ้นในตัวระดับของพีชมอสมาเล็กน้อยนะครับ ครับใส่ลงไป แบบนี้ กลบหน้าเขานิดนึงนะครับก่อน นี่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใส่ในแก้วอบครับผม แก้วอบของเรานะครับก็ใส่ชื่อใส่วันที่ให้เรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมกับภารกิจในการที่จะ อบน้องไข่บอนหูช้างเหลืองนะครับและไอเทมสุดปังนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้นะนะครับผมเพื่อเราจะติดตามการเจริญเติบโตของเจ้าไข่หูช้างด่างเหลืองกันนะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไร
นี่ครับผม3วันครับผมหลังจากที่อบ ไข่หูช้างนะครับผมมันก็ ตัวหน่อก็ดูงอกยาวขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้เพียงแค่3วันนะครับก็ ดูน่าจะ ตั้งตัวได้แล้วนะครับผม อันนี้ผมจะไม่เปิดฝานะครับผมภาพอาจจะดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ นี่ครับผมเห็นไหมฮะ เนื่องจากมันจะได้ไม่ไปกวน ระบบความชื้นเขามาก เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม
เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเจ้าบอนกระดาษหูช้างของเราเนี่ยนะครับผม ก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับผมขอซูมนี่ ก็คือจากเดิมเนี่ยนะครับ มียอดขึ้นมาเพียงแค่1ยอดนะครับอันนี้เหมือนกับว่าเขาเริ่มมีแตกแขนงออกมาเป็น2ยอดแล้วนะครับ ก็ถ้าได้อย่างนี้เนี่ยนะครับผมแสดงว่าเขาน่าจะผ่านไปได้นะครับด้วยวิธีนี้ เดี๋ยวเราก็จะอบเขาต่อนะครับผมอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับผม แล้วก็ตอนนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปใหม่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมในวันนี้นะครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมวันนี้อย่าลืม Subscribe นะครับผมดูการเจริญเติบโตของน้องไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับผม